สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับช่อง CZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม พบกันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความเกลือนะครับ รอบนี้จะเกลือเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ กับสกินปืนใหม่นะครับ MP5 ระดับต่ำโคตรนาน สกินมัจฉาเจ้าวารีนะครับผมจะหมดเท่าไหร่นั้นเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามช่อง Tiktok และช่อง YouTube ให้พี่ด้วยนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ
だって君と未来を見れたら最高じゃない
Bring it on 'cause I'm just gonna grow up in the battle, ayy. ぶち抜く don't they still burning my fire 手も切り裂く right me I got a cock nightmare ただ未来が見たくて過去そして生きてる今 I scared of my past and now for that それで I scream enough for my pride.
涙見たくないから叫び続けるよずっと。
I'm never falling down 追い風の背に吹き飛ばす destiny.
この背中にある笑顔守りたいからずっと。
I got a buzz of your pain for you and me cannot be not the rest in peace.
แล้วเราก็ได้มาแล้วครับสกินปืนนะครับ MP5 ระดับต่ำโคตรนาน แต่พี่ก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ 99 เพชรกับ 999 เพชรเนี่ยที่คนอื่นเขาเปิดแล้วได้กันเนี่ยทำไมของพี่ถึงไม่ได้กับเขาล่ะครับผม มันไปแอบอยู่ตรงไหนอะครับผมทำไมผมไม่ได้กับเขาอะ แล้วก็ที่หมดไปทั้งหมดกี่เพชรนั้นก็ลองไปบวกลบคูณหารจากเพชรต้นคลิปดูนะครับ แล้วก็เพชรที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับ สิ่งของที่ได้มาในคลิปนี้ครับก็มีกระเป๋านะครับ แล้วก็สกินรถฮาโลวีนตัวนี้นะครับผม รถจิ๊บเนาะแล้วก็ได้อีกเป็นสกินปืนนะครับ ระดับตำนาน ตำโคตรนานเลยครับเนี่ยครับ เอฟเฟกต์มันก็จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงระดับขั้นปืน EVO นะ ก็ยังเป็นสกินปืนที่สวยอยู่นะครับผม แล้วก็สิ่งที่พี่อยากได้นะครับก็คือ หน้ากากนะครับของชุดตัวนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นชุดตัวนี้ทั้งชุดนะครับ มีหน้ากาก นะครับที่พี่อยากได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า แล้วอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube โดยการกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ แล้วเรากดใช้สัญลักษณ์ของ YouTube ตรงนี้นะครับ เพื่อไปยังหน้า YouTube กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันไว้ด้วยนะครับผม